จับตา ยอร์ช ยงศิลป์ เข้าพบผู้บริหารช่องดัง เตรียมลุยงานที่ไทย ชาวเน็ตยังคงจับตามองยอร์ช ยงศิลป์ หลังจากโปรเจกต์เทรนศิลปินวงการเคป๊อปอย่างเทรนนี่เอที่ยอร์ชไปฝึกอยู่ต้องปิดตัวลงไป ซึ่งเจ้าตัวก็บินกลับมาไทยท่ามกลางคำถามจากแฟนๆว่าอนาคตของยอร์ชจะยังไงต่อ ล่าสุดมีภาพยอร์ชเดินทางเข้าพบคุณดิว ปิ่นกมล มาลีน ผู้บริหารช่องสาม ก็ทำให้แฟนๆคาดเดากันไปว่าหรือยอร์ชจะกลับมาลุยงานที่ไทยต่อแบบเต็มตัวแล้วหรือเปล่า และจะกลับไปเซ็นสัญญากับช่องสามหรือไม่ สุดท้ายอนาคตของเจ้าตัวยังไงต่อ คงต้องรอให้พร้อมออกมาตอบเองอีกที